ลงมาร่วมมือกับพวกเราหรือว่า ทำกิจกรรมร่วมกับพวกเราในการที่จะลดความ สูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สิน ที่บนท้องถนนให้ได้ ตัวเลขที่ผมเรียนกับพวกเรา ว่า มีคนตายบนท้องถนนถึงเมื่อวานเนี่ย หนึ่งหมื่นสองร้อยยี่สิบสี่ศพ คนเหล่านี้ ถ้าบอกว่า มูลค่าที่ ที ดี อาร์ ไอ เขาประเมินว่าคนตายคนเนี่ยรัฐต้องสูญเสียไปตั้งแต่ให้เรียนหนังสือมารักษาพยาบาลมาปัจจัยต่างๆที่รัฐใส่ลงไปที่บอกว่าสิบล้านเนี่ยโอ้ต่อหัวตรงเนี่ย มันไม่เกินจริง ก็เท่ากับว่าเราสูญเสียเงินไปแล้วแสนกว่าล้าน ทรัพยากรไปกับการสูญเสียชีวิตบนท้องถนนบนท้องถนนเนี่ย คนเหล่านี้ ผมไปหลายพื้นที่ผมจึงเราได้เห็นเนี่ย หลายคนเนี่ยหมดกำลังใจบอกว่าแก้ยากหลักคือเรื่องวินัย การที่จะพูดเรื่องวินัยของคนการที่จะแก้เรื่องวินัยมันต้องใช้เวลาอันนี้ผมผมเป็นคนที่ยอมรับประเด็นนี้จนปีที่แล้วเนี่ย คนไทย ลดลงประมาณสักห้าพันรายนาครับการบนท้องถนนเกินกว่าให้ให้ให้มันกระเตื้องมีบุญอะไรที่มันใหญ่ ลดการตาย ถ้าลองคำนวณดูสำเร็จที่พวกเราจะได้มาตรการต่างๆของนายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานตามถนนระดับจังหวัดเนี่ยท่านแล้วศูนย์ความปลอดภัยทางกรรมการที่สำคัญอยู่นี่กลไกอย่างนี้คือกลไกที่ต้องปีหกสามต้นปี จำวันไม่ค่อยได้จังหวัดประชุม และสิ่งที่ผม มันไม่ปลอดภัยเป็นจังหวัดขับขี่เริ่มไปสู่ ถ้าท่านจะจำได้แข็ง เพราะฉะนั้นจากอุบัติเหตุเนี่ย ทำประสบความสำเร็จ เพราะถ้าเราทำให้ทุกตำบลมันปลอดภัยทอนเนี่ยคือตำบลบ่อยาง อะไร สำคัญเท่ากับการช่วยธรรม ท่านดูข้อมูลท่านบริหารข้อมูลผมมานั่งเนี่ยผมเห็นทั้งประเทศไอ้ถนนเส้นสายหลัก ห้าหมื่นกว่ากิโลเมตรประมาณห้าหมื่นสามพันกิโลเมตร แต่สี่หมื่นกว่ากิโลเมตรของทางหลวงชนบท แต่อีกสี่อีกหกแสนกิโลเมตร แล้วไอ้ถนนหกแสนกว่ากิโลเมตรนั่นแหละครับที่เป็นถนนที่เรา โดยศักยภาพนี่ผมเชื่อว่าเราเรายากที่จะดูแลถนนทั้งเจ็ดงานสัดส่วนที่ท้องถิ่นดูแลถนน กับสัดส่วนถนนที่รับผิดชอบของงบประมาณที่มีมันไม่สอดคล้องกัน ผมเริ่มคุยกับท่านมทหนึ่งแล้วว่าเวลาน้ำท่วมพายุมา พอเสร็จจากพายุมาเนี่ย ทางหลวงทางหลวงชนบทเขาเก่งเขาของบกลางทันที แต่เวลา ความปลอดภัยบนท้องถนนนะครับท่านได้จัด อบรมสัมมนาให้กับองค์กรปกครองท้องถิ่น วันนี้ก็คงจะเป็นอบจ.กับเทศบาลส่วนอบต.นั้นอยู่ระหว่างการ สมัครรับเลือกตั้งกันอยู่นะครับคงเป็นโอกาสต่อไป เป้าหมายก็คือว่าต้องการจะให้ท้องถิ่นได้เข้ามามีส่วนร่วมในการที่จะดูแลเรื่องความปลอดภัยทางถนนนะครับ โดยใช้สงขลาโมเดลหรือสงขลาต้นแบบนะครับในการที่จะให้องค์กรปกครองท้องถิ่นได้ประสานความร่วมมือกันนะครับ ในเรื่องที่จะเริ่มตั้งแต่การสร้างจิตสำนึก ที่ดีให้กับประชาชนในพื้นที่อย่างน้อยก็สิ่งที่เราพยายามรณรงค์ก็คือเมาไม่ขับ นะครับต้องไม่ขับรถเร็วหรือว่าต้องสวมหมวกกันน็อกก่อนออกที่จะขับรถในท้องถนน รวมไปถึงการที่จะให้องค์กรปกครองท้องถิ่นได้สำรวจเรื่องเส้นทาง จุดจุดเสี่ยงทั้งหลายที่ในบนท้องถนนที่ท้องถิ่นรับผิดชอบ ในประเทศไทยเนี่ยเรามีถนน เจ็ดแสน กิโลเมตรเนี่ยอยู่ที่กรมทางหลวงอยู่ประมาณสัก ห้าหมื่นสามพัน ทางหลวงชนบท สี่หมื่นเจ็ดพัน อีก หกแสน กว่ากิโลเมตรเนี่ยอยู่ในการดูแลของท้องถิ่นนะครับตั้งแต่อบจ.เทศบาลอบต.กทมเมืองพัทยา เพราะฉะนั้นวันนี้การที่จะให้ ท้องถิ่นเข้ามามีส่วนร่วมเนี่ยจึงเป็นสิ่งจำเป็นวันนี้ ให้ตำบลขับขี่ปลอดภัยถ้าสามารถทำได้ทุกตำบลในประเทศไทยก็สามารถขับขี่ปลอดภัยได้ โรงเรียนต่างๆนะครับจากชั้นประถมสู่มัธยมสู่มหาลัย ให้ช่วยกันสร้างจิตสำนึกเรื่องการเคารพวินัยจราจรการสร้างให้มีวินัย ในทุกเรื่องเป็นเรื่องที่คิดว่าเราต้องช่วยกันในในสิ่งเหล่านี้ครับ อันนี้แหละครับอันอันช่วงที่ ถึงวันที่เก้าตุลา เพราะฉะนั้น ระยะเวลาที่เหลืออีกสามเดือนเนี่ยทำอย่างไรที่จะให้การสูญเสีย ชีวิตบนท้องถนนมีน้อยที่สุด นะครับก็เป็นหน้าที่ที่พวกเราต้องช่วยกัน ในเทศกาลข้างหน้าที่จะเหลืออยู่คือเทศกาลออกพรรษาก็ดีเทศกาลลอยกระทงก็ดีปีใหม่ก็ดี ทำอย่างไรที่จะให้คนได้ใช้รถใช้ถนนด้วยความระมัดระวัง นะครับ สิ่งที่เราพยายามบอกว่าเมาแล้วไม่ขับ ไม่ขับรถเร็วนะครับสวมหมวกกันน็อกทุกอย่างเนี่ยก็ขอให้เราได้ให้ความร่วมมือโดยเฉพาะอย่างยิ่ง การไม่ขับรถเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด ในการที่จะดูแลเรื่องความปลอดภัยทางถนนให้ได้ ผมได้มีโอกาสเดินทางไปมอบราชการไปมอบนโยบายไปตรวจราชการ ในพื้นที่จังหวัดต่างๆหลายจังหวัด ได้เห็นความสำเร็จของหลายจังหวัด ที่ลด การสูญเสียชีวิตบนท้องถนนลงได้อย่างเป็นรูปธรรม ก็อยากที่จะ ได้เห็นสงขลา เป็นเมืองต้นแบบอีกสักจังหวัด ในการที่จะลดความสูญเสียทั้งชีวิต และทรัพย์สิน จาก